ประเทศอิสราเอล อิสราเอล เป็นประเทศในตะวันออกกลาง มีประวัติศาสตร์ยาวนานและซับซ้อนทั้งในด้านศาสนา การเมือง และวัฒนธรรม ข้อมูลพื้นฐาน ชื่อทางการ รัฐอิสราเอล State of Israel เมืองหลวง เยรูซาเล็ม เจรูซาเล็ม มีข้อพิพาท บางประเทศยอมรับเมืองเทลอาวีฟเป็นเมืองหลวง ภาษาราชการ ภาษาฮีบรู ภาษาอาหรับ ศาสนาหลัก ศาสนายูดาย แต่มีชาวมุสลิมและคริสต์อยู่ด้วย ระบอบการปกครอง ประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ประชากร ประมาณ 9 ล้านคน สกุลเงิน เชเกลใหม่ Israeli New Shekel ILS จุดเด่นของอิสราเอล ศูนย์กลางศาสนา อิสราเอลเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของศาสนา ยูดาย คริสต์ และอิสลาม มีสถานที่สำคัญเช่น กำแพงตะวันตก Western Wall ศักดิ์สิทธิ์ของชาวยิว โบสถ์สุภาพสตรีแห่งหลุมฝังศพของพระเยซู Church of the Holy Sepulchre มัสยิดอัลอักซอ อัลอักซอ ถอเชียง ด้านความมั่นคง อิสราเอลมีเทคโนโลยีทางทหารและระบบป้องกัน เช่น Iron Dome ซึ่งเป็นระบบป้องกันขีปนาวุธที่ทันสมัย มีประวัติความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะกับชาวปาเลสไตน์ ดับพู นวัตกรรม เป็นหนึ่งในประเทศที่มีสตาร์ทอัพมากที่สุดในโลก เรียกว่า Startup Nation เด่นด้านเทคโนโลยีชีวภาพ เกษตรกรรม และความปลอดภัยทางไซเบอร์ ข้อขัดแย้งสำคัญ ปัญหาอิสราเอลปาเลสไตน์ ความขัดแย้งที่มีมายาวนานเกี่ยวกับดินแดน ศาสนา และสิทธิในการดำรงอยู่ สถานะของกรุงเยรูซาเล็ม เป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์และเป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งระหว่างศาสนา ประวัติศาสตร์โดยสังเขป ยุคโบราณ อิสราเอลเป็นดินแดนที่มีการกล่าวถึงในพระคัมภีร์ไบเบิล และมีประวัติศาสตร์ทางศาสนานับพันปี เป็นที่ตั้งของอาณาจักรโบราณของอิสราเอลและยูดาห์ ถูกยึดครองโดยหลายอาณาจักร เช่น อียิปต์ บาบิโลน เปอร์เซีย กรีก โรมัน ยุคใหม่ หลังสงครามโลกครั้งที่สองและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว โฮโลคอสต์ ชาวยิวทั่วโลกเรียกร้องให้มีบ้านเกิดของตน ปี 1948 อิสราเอลประกาศเอกราช พร้อมนำไปสู่สงครามกับชาติอาหรับรอบข้างทันที เกิดความขัดแย้งหลายครั้ง เช่น สงคราม 6 วัน 1967 สงครามยมคิปปู 1973 ความขัดแย้งกับกลุ่มฮามาสและเฮสบอลเลาะห์ เฮสบอลเลาะห์ Dash ภูมิศาสตร์ ตั้งอยู่ริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มีพรมแดนติดกับ เลบานอนทางเหนือ ซีเรียทางตะวันออกเฉียงเหนือ จอร์แดนทางตะวันออก อียิปต์ทางใต้ เขตเวสต์แบงก์และฉนวนกาซา เขตพิพาท มีภูมิประเทศหลากหลาย ทะเลทราย เนินเขา ชายฝั่ง และพื้นที่เพาะปลูก Dash สังคมและวัฒนธรรม Brain การศึกษา มีระบบการศึกษาที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะในด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยชั้นนำ มอฮีบรูแห่งเยรูซาเล็ม เทลอาวีฟ เทคโนโลยีไฮฟา เทคนิออน Dash เทคโนโลยี เป็นศูนย์กลางของสตาร์ทอัพมากมาย เช่น Waze Mobileye Checkpoint มีการลงทุนด้านการวิจัยและพัฒนาสูง Dash วัฒนธรรมอาหาร อาหารของอิสราเอลได้รับอิทธิพลจากหลายหลายชาติ เช่น อาหรับ ยุโรป แอฟริกาเหนือ เมนูดัง ฮูมุส ชากชูก้า ฟาลาเฟล Dash ความขัดแย้งกับปาเลสไตน์ ประเด็นสำคัญ 1. การแบ่งดินแดน ทั้งสองฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ในดินแดนเดียวกัน โดยเฉพาะกรุงเยรูซาเล็ม 2. ผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ หลายล้านคนถูกขับออกฐานะเดิมตั้งแต่ปี 1948 3. การตั้งถิ่นฐานของชาวยิวในเวสต์แบงก์ถูกมองว่าการยึดครองโดยผิดกฎหมายระหว่างประเทศ 4. การก่อเหตุรุนแรง มีการโจมตีข้ามพรมแดน และตอบโต้ด้วยกำลังบ่อยครั้ง บทบาทของอิสราเอลในเวทีโลก 1. ความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา อิสราเอลถือเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของสหรัฐมายาวนาน ได้รับเงินช่วยเหลือด้านความมั่นคงหลายพันล้านดอลลาร์ต่อปี สหรัฐมักสนับสนุนอิสราเอลในเวทีระหว่างประเทศ เช่น สหประชาชาติ 2. ความสัมพันธ์กับโลกอาหรับ เดิมมีความตึงเครียดกับหลายประเทศในตะวันออกกลาง แต่เริ่มผ่อนคลายหลังมีข้อตกลงอับราฮัม ปี 2020 สหรัฐเป็นตัวกลางให้อิสราเอลสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับหลายชาติอาหรับ เช่น สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ บาเรน โมร็อกโก 3. ความขัดแย้งกับอิหร่าน อิหร่านไม่ยอมรับการมีอยู่ของรัฐอิสราเอล อิสราเอลมองว่าโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเป็นภัยคุกคาม ทั้งสองฝ่ายมีการโจมตีผ่านตัวแทน proxy อยู่บ่อยครั้ง เช่น ในซีเรีย เลบานอน และฉนวนกาซา ด้านการพัฒนาและความท้าทายในประเทศ จุดแข็ง ระบบสุขภาพและการศึกษาเข้มแข็ง นวัตกรรมเทคโนโลยีระดับโลก การทหารทันสมัย ประชากรมีการศึกษาสูงและเข้าถึงเทคโนโลยีดี ความท้าทาย ความขัดแย้งภายในกับชาวอาหรับอิสราเอลและชาวยิวหัวรุนแรง ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ความไม่แน่นอนทางการเมือง เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีบ่อยครั้ง มีการเลือกตั้งถี่ในช่วงหลายปีหลัง ด้าน ความหวังสู่สันติภาพ มีความพยายามหลายครั้งในการเจรจาสันติภาพกับปาเลสไตน์ เช่น Oslo Accord Roadmap to Peace แต่ความไม่ไว้วางใจและเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นซ้ำๆทำให้ยังหาทางออกถาวรไม่ได้ ด้าน สรุป ด้าน รายละเอียด จุดเด่น เทคโนโลยีทันสมัย กองทัพแข็งแกร่ง ศูนย์กลางศาสนา ปัญหาใหญ่ ความขัดแย้งกับปาเลสไตน์ ความตึงเครียดกับอิหร่าน พันธมิตรหลัก สหรัฐอเมริกา ประเทศในข้อตกลงอับราฮัม โอกาส การเปิดตลาดกับโลกอาหรับ การเจรจาสันติภาพ ภัยคุกคาม การโจมตีจากกลุ่มติดอาวุธ การเมืองภายในประเทศ